สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาละค่ะกลับเข้าสู่นะคะกับรอบโฟนรอบประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะในรอบนี้นะคะ ที่จะมีอะไรดีๆค่ะ มาแจกอีกต่างหากด้วยนะคะ แล้วก็มีข้อมูลดีๆมาประชาสัมพันธ์กันอีกต่างหากด้วยละกัน กับงานลดเอามันพันกว่าร้านนี่แหละนะอ่ะสำหรับตอนนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้นี่เขาแจกกันไปแล้วนะกับครีมอาบน้ำเป็น shower gel ใครที่ยังไม่ได้นะคะ รอบนี้นี่วนอยู่แถวๆนี้เลย อย่าเดินไปไหนไกลนะ เดี๋ยวเราจะแจกกันอีกเช่นเคยเหมือนกันเลยนะคะ ใครที่ช้อปปิ้งอยู่ก็ขอให้ช้อปปิ้งกันไปก่อนแล้วกัน แค่ช้อปปิ้งบางทีคุณอาจจะได้สิทธิ์รับของที่ระลึกจากงานลดเอามันพันกว่าร้านไปได้ก็เช่นเดียวกันด้วยนะคะ และแน่นอนวันนี้วันเสาร์ค่ะ เป็นวันเสาร์หรรษาเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นๆเราจะมีอีกหนึ่งศิลปิน ดารานักร้องหนุ่มสุดหล่อก้ามปูมีซิกแพคดูดีไปหมดเลย คุณณัฐศักดาธรนั่นเองค่ะ จะมาพบปะเจอเจอค่ะ กับเหล่าบรรดานักช็อปตัวจริงเสียงจริงในวันนี้ เวลาประมาณ ห้าหก โมงนี่แหละ ฉะนั้นใครที่ไม่ได้รีบไปไหนนะคะ ก็อยู่กันที่นี่นี่แหละ อยู่กันไปนานๆเลยนะคะ จะได้ช็อปกันไปช็อปยาวๆเลยทีเดียวด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะยูเนี่ยนมอลล์เรื่องช็อปเราจริงจังนั่นเอง และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ นอกจากจะมีอีกหนึ่งศิลปินดาราหนุ่มสุดหล่อค่ะมาร้องเพลงเพราะๆให้กับเหล่าบรรดานักช็อปได้ฟังกันในวันนี้แล้วเนี่ย งานของเรานะคะยังมีอีกหนึ่งงานค่ะ ใครที่ชอบทำบุญนะคะ หน้าตาดีและยังชอบทำบุญเอง แนะนำเดินขึ้นไปค่ะ ที่ชั้น เอฟ สี่ นั่นเองนะคะ เพราะว่ามีอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือโละเอามันปั่นน้ำใจนั่นเอง ใครที่ชอบทำบุญอย่างที่เราได้บอกไปค่ะ คุณสามารถเดินขึ้นไปได้ที่ชั้น เอฟ สี่ นะคะ ไปซื้อของค่ะ ก็จะเป็นการออกบูธสินค้ามือสองนะคะ หน้าตาดีทีเดียว สามารถเดินไปช้อปปิ้งกันได้เลย โดยรายได้ทั้งหมดในการออกบูธตรงนี้นะคะ กับงานโละเอามันปันน้ำใจ จะไปสมทบส่งต่อบริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยนั่นเอง ฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งใครที่อยากจะได้รับของนะคะ ที่เรียกได้ว่าถูกใจด้วยแล้วก็สบายกระเป๋าด้วยนะ สามารถลองเดินขึ้นไปดูได้เลย ที่ชั้น สี่ หรือว่าชั้น เอฟ สี่ นั่นเองนะคะไปถูกอยู่แล้วล่ะเนาะมาช็อปยูเนี่ยนมอลล์กันบ่อยๆอยู่แล้วนี่ ขึ้นไปได้เลยนะคะ อย่างที่บอกไปช็อปแล้วคุณยังได้ทำบุญกับทางเราอีกต่างหากด้วยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยรายได้ทั้งหมดนะคะจะ บริจาคให้กับมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยนั่นเอง ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันอยู่ชั้น เอฟ สี่ นะ สามารถเดินไปช้อปปิ้งกันได้ค่ะ กับสินค้ามือสองที่เขามาร่วมกันจัดงานออกบูธนั่นเอง เอาละค่ะ แน่นอนว่าทุกๆรอบประชาสัมพันธ์ของเราค่ะ นอกจากจะมีข้อมูลดีๆมาฝากมาบอกแล้วเนี่ย ก็ยังมีในส่วนของเกมกิจกรรมสนุกๆนะคะ มาแจกของรางวัลกันอีกแล้ว อย่างที่บอกไป ครีมอาบน้ำ shower gel จากบูธนะคะ เดี๋ยวเราแจกให้ฟรีเลย เมื่อสักครู่นี้แจกไป สาม หลอดนะคะ รอบนี้ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวแจกให้อีก สาม หลอดละกันนะคะ และหลังจากที่เราไปฟังข้อมูลในส่วนของนาทีถูกนาทีทองค่ะ กับอีก the gang ผู้สาวขาเลาะผู้บ่าวขาเลาะของเราแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะกลับมาแจกกันกับบัตร Member Card นะคะ นั่นก็คือ Hip Club Member Card ซึ่งเป็นบัตร วี ไอ พี ที่คุณจะสามารถเข้าไปใช้บริการโซน วี ไอ พี ที่ทาง Union Mall ของเราจัดขึ้นมารองรับกลุ่มลูกค้านักช็อปโดยเฉพาะเพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ คุณสามารถเดินไปลองเสื้อผ้าค่ะ ไปรับประทานน้ำรับประทานขนม แล้วก็ที่สำคัญมี Wi-Fi ฟรี ให้ใช้บริการอีกต่างหากด้วยนั่นเอง ฉะนั้นใครที่ยังไม่มีบัตร Hip Club Member Card เดี๋ยวอดใจรอไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่จบกิจกรรมจากชั้น เอฟ สอง แล้วเราจะมาแจกกันอีกเช่นเคยเอาล่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาแจกครีมอาบน้ำกันก่อนดีกว่านะคะ กับของบูธนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำ shower gel ค่ะ จากบูธผู้สนับสนุนของรางวัลของเรานะคะ อีกหนึ่งรายการนั่นเองค่ะอากติกาง่าย ๆเลยค่ะ แจกกันง่าย ๆ เลยรอบนี้ เดี๋ยวให้ดูของก่อน นี่นะคะ นี่เลยแจกกันง่าย ๆ เลยเดี๋ยวนึกก่อนจะเล่นเกมอะไรกันดีนะ เล่นเกมอะไรดี ไหนไหนมีใครอยากได้ไหมคะ อยากได้ไหมเอ่ยอยากได้ไหมเอาล่ะใครอยากได้ เดี๋ยวรอบนี้ให้สิทธิ์ที่สำหรับลูกค้าที่ช็อปสินค้ามีห้าถุงขึ้นไปไหมมีใครแบบอุ้ยมางานนี้เพื่อช็อปโดยเฉพาะเลย ใครถือถุงที่คุณช้อปปิ้งอยู่ถึงห้าถุงบ้างมีไหมคะ มีไหมห้าถุงห้าถุงที่คิดว่าตัวเองอะช้อปปิ้งวันนี้เยอะแยะเลยมีไหมคะห้าถุงมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า มีไหมถ้างั้นสามถุงก็ได้ ใครคิดว่าตอนนี้ตัวเองมาช้อปปิ้งค่ะ ถือถุงหูหิ้วเยอะแยะเลย มีไหมคะสามถุงค่ะสามถุงเนี่ยเดินมาเอาครีมอาบน้ำ shower gel ไปเลยนะคะ นี่น่ารักน่ารักมีไหมคะสามถุงสามถุง ถ้าใครยังไม่ถึงสามถุงก็ซื้อให้ถึงสามถุงเลยค่ะสามสี่ห้านี่เดินมาแล้วมาเอาครีมอาบน้ำแล้วแจกให้เลยนะคะ บอกแล้วนะว่างานนี้ค่ะ แจกเลยค่ะช้อปปิ้งสามถุงขึ้นไปนี่ไง มาแล้วนะคะ เอาไปเลยอะขอบคุณค่ะ เอาไปเลย เหลืออีกสองหลอด เหลืออีกสองหลอดนะคะ อีกสองหลอดค่ะ มาใครช็อปนะคะกับสินค้าค่ะอะไรก็ได้ ในศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ของเราค่ะ ถือถุงช้อปปิ้งมาให้เราดูหน่อย สาม ถุงนะคะ สาม ถุงขึ้นไปรับผลิตภัณฑ์ครีมอาบน้ำค่ะ shower gel จากบูธไปได้เลย มีไหมสามถุงขึ้นไป เอาเดินมาเดินมาอ่ะเดินมาเลยสามถุงเดินมาเลยค่ะเดินมาเลย ไหนไหนไหนดูหน่อย โอ้มีสามคนเลยสามคนเลยอ่ะเดี๋ยวให้อีกหลอดหนึ่งนะคะอ่ะแจกแจกค่ะอันนี้อันนี้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวอีกหลอดหนึ่งอ่ะหมดแล้วเห็นไหมแค่มาช็อปค่ะ ที่งานของเรานะคะ ท่านก็จะได้รับกับของที่ระลึกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้านะคะ รอบหน้าอ่ะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เห็นไหมแค่ช้อปปิ้งเนี่ยช็อปเท่านั้นเองค่ะ ซื้ออะไรก็ได้นะคะที่นี่เลยยูเนี่ยน มอลล์ของเราค่ะ เพราะเรื่องช็อปเราจริงจังนะคะ โดยเฉพาะในงานนี้จัดให้คุณเต็มๆเลย มาช้อปปิ้งกันได้ถึง สิบ วันเต็มด้วยกันค่ะ กับมหกรรมลดเอามันพันกว่าร้านนะศูนย์การค้ายูเนี่ยน มอลล์นี่แหละ และยังไงก็อย่าลืมสำหรับใครที่เล็งเอาไว้กับบัตร Hip Club Member Card ซึ่งเป็นบัตรที่คุณจะสามารถเอาไปใช้บริเวณโซน วี ไอ พี ของยูเนี่ยน มอลล์ของเราได้เนี่ยทั้งชั้น เอฟ ห้า แล้วก็ชั้น G นะคะ สามารถรอ standby ได้เลยค่ะ หลังจากที่จบรอบประชาสัมพันธ์นะคะ ที่บริเวณชั้น เอฟ สอง แล้วนั่นเอง ซึ่งตอนนี้คิดว่าชั้น เอฟ สอง ก็น่าจะพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าชั้น เอฟ สอง เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอะไรแรงๆนะคะ ของร้านค้าบนชั้น เอฟ สอง มาก ไปพบกับ the gang ผู้สาวผู้บ่าวค่ะเลาะที่ชั้น เอฟ สอง เลยค่ะ
มา
สวัสดีค่ะเอาละค่ะเจอเจอกับทิพย์อีกแล้วนะคะในช่วงนี้แน่นอนค่ะเราก็จะมีนะคะการแนะนำค่ะร้านค้าต่างๆนะคะรวมไปถึงค่ะกับโปรโมชั่นนี้เลยนะคะลดเอามันพันกว่าร้านนะคะใครที่วันนี้มาช็อปแล้วรู้แน่นอนค่ะว่านะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะที่เรียกว่าทุกร้านกันเลยทีเดียวรวมไปถึงนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ชั้น เอฟ สาม นะคะก็จะมีร้านค่ะใครชอบซื้อกระเป๋านะคะใครอยากได้กระเป๋าต้องมาร้านนี้เลยค่ะกับร้านอากิระ Bag Shop นั่นเองค่ะตามที่มาเลยนี่เลยอยู่ด้านหลังเองนะคะเอาล่ะร้านนี้ค่ะสำหรับอากิระ Bag Shop นะคะเขาก็มีโปรโมชั่นนะคะตอนนี้ค่ะใครนะคะซื้อกระเป๋าค่ะครบสองใบนะคะแถมฟรีไปเลยอีกหนึ่งใบนั่นเองนะคะใครอยากได้ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะเขาบอกว่าด้านในตรงนี้ค่ะเป็นกระเป๋าหนังแท้นะคะให้คุณลูกค้าได้มาเลือกได้มาช็อปกันนะคะเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายถูกอกถูกใจไปไหนลองสะพายดูได้นะคะด้านในก็มีกระจกนะคะมาให้คุณได้ลองสะพายดีเดี๋ยวลองนิดนึงนะคะกระเป๋าเขาสวยจริงๆนี่ไปค่ะเราไปร้านอื่นต่อ แอบเนียนแอบเนียนนั่นคือกระเป๋าเขานะคะเอาล่ะใครสนใจค่ะกับกระเป๋าสวยๆนะคะอย่าลืมแวะมากันเลยที่อากิระ Bag Shop นั่นเองนะคะตอนนี้จัดโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งนะคะอย่าลืมแล้วก็นะคะที่สำคัญค่ะสำหรับนะคะนอกจากอากิระ Bag Shop แล้วนะคะวันนี้เราก็ยังจะมีค่ะเป็นนะคะเสื้อผ้าอื่นๆอีกมากมายนะคะซึ่งภายในชั้น เอฟ สาม ของเราค่ะก็นะคะเรียกได้ว่ามีสินค้าอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะนอกจากกระเป๋าแล้วก็ยังมีเสื้อผ้านะคะมีเครื่องประดับนะคะรวมไปถึงค่ะขนมทานเล่นต่างๆนะคะให้คุณได้อร่อยกันตลอดทางเลยทีเดียวนะคะรวมไปถึงตอนนี้ค่ะเดี๋ยวที่จะพาไปอีกหนึ่งร้านนะคะซึ่งอยู่ทางด้านหน้าของเรานี่แหละกับปิก้าบายนะคะกามาดานั่นเองนี่นะคะปิก้าบายกามาดานะคะทางด้านนี้เลยสวัสดีค่ะแม่ค้าสาวสวยสวัสดีค่ะมาถึงแล้วนะคะร้านนี้ก็มีทั้งรองเท้า นี่เลยนะคะมีทั้งรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้านะคะกางเกงยีนเขาก็มีนะและตอนนี้ค่ะเขาจัดโปรโมชั่นกันด้วยสำหรับรองเท้าด้านหน้านะคะลดเหลือเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะรวมไปถึงค่ะตอนนี้นะคะโปรโมชั่นนี้เลยค่ะสำหรับนะคะทั้งกระเป๋านะคะสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะหรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าด้านในนะคะคุณก็สามารถเข้ามาเลือกเข้ามาลองกันก่อนได้นะคะเรียกว่าจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษกันทั้งร้านเลยทีเดียวนะคะสำหรับพิกาบ่ายกรรมดานเองนะคะเอาล่ะและนอกจากร้านนี้แล้วนะคะเราก็ยังมีอีกหนึ่งร้านสำหรับใครค่ะที่บอกว่าวันนี้นะคะสนใจอยากจะไปงานเลี้ยงนะคะอยากจะได้ชุดที่เลิศหรูอลังการนะคะแต่ว่าราคาไม่แพงค่ะวันนี้ก็มีแนะนำนะคะบอกแล้วว่าอยากจะได้ชุดแบบไหนอยากจะได้แนวไหนสไตล์ไหนนะคะเพียงแค่วันนี้ค่ะคุณแวะมาที่นี่นะคะกับศูนย์การค้ายูเนี่ยน มอลล์ของเรานะคะบอกแล้วว่าเรื่องช็อปเราจริงจังนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเดินตามหาก่อนเขาชื่อร้านว่าคาวานีนี่นะคะชื่อร้านคาวานีนี่เลยเจอแล้วนะคะอยู่บริเวณด้านโน้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเขาจะมีนะคะชุดออกงานนะคะแบบไหนกันบ้างเรียกได้ว่าเลิศหรูอลังการเลยทีเดียวนะคะนอกจากที่จะมี สำหรับคุณสุภาพสตรีแล้วนะเราก็ยังมีค่ะสำหรับชุดสูทนะคะต่างๆของคุณสุภาพบุรุษด้วยเอาล่ะตามที่มาเลยนี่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 นะคะชุดสีแดงสวยงามมากๆตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นแต่ละชุดจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราลดกันเกือบทุกชุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะสีครีมสวยงามอยากไปงานแต่งอยากดูสวยกว่าเจ้าสาวอันนี้ไม่ดีนะจ๊ะนี่เลยค่ะจากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทก็ลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นหรือจะเป็นชุดสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะคะ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทก็ลดเหลือเพียงแค่ สองพันห้าร้อย นะคะชุดนี้ก็ไม่ถึงพันเท่านั้นเองนะคะสำหรับชุดสีเขียวเรียบหรูดูดีแบบนี้นะคะใครสนใจก็สามารถเข้ามาเลือกเข้ามาลองกันได้เลยนะคะเขามีด้านในให้เลือกกันหลากหลายแบบเลยทีเดียวแล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าอยากจะได้แบบราคาไม่แพงมากสบายกระเป๋านี่เลยค่ะด้านในเขาก็มีเช่นเดียวกันนะคะในราคาเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะเรียกว่าเรามีตั้งแต่ราคาหลักร้อยต้นๆนะคะแล้วก็ไปถึงหลักพันเลยทีเดียวแต่ถ้าหากว่าวันนี้ค่ะอยากจะได้สำหรับคุณผู้ชายด้วยไม่ต้องร้องไห้เสียใจบอกว่าเอ้ยน้อยใจจังเลยทำไมร้านนี้เขามีแต่ของคุณผู้หญิงทางด้านนู้นเลยค่ะนี่เลยนะคะเขาก็ยังมีอีกหนึ่งร้านนะคะอีกหนึ่งช็อปเหมือนกันที่นะคะมา ให้เฉพาะสำหรับคุณผู้ชายเลยเรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรนะของคุณผู้ชายค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อสูทนะคะเสื้อเชิ้ตในวันทำงานก็ได้หรือว่าอยากจะออกงานเลี้ยงก็มีนะคะทางด้านนี้คุณก็สามารถเข้ามาเลือกเข้ามาดูกันได้เลยที่สำคัญค่ะเก๋มากๆนะสำหรับสูทแต่ละชุดนะคะดู ไม่ทางการจนเกินไปแล้วก็ดูเท่ดูวัยรุ่นด้วยเนาะใครที่ชื่นชอบนะคะสไตล์แนวนี้ก็เข้ามาเลือกเข้ามาดูกันได้นะคะอย่าลืมค่ะเราอยู่กันที่ชั้น เอฟ สาม นั่นเองนะจ๊ะและแน่นอนค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปแจกของรางวัลกันอีกเลยนี่ค่ะเป็นกระเป๋านะคะ Hip Shopping Bag แล้วก็ครีมอาบน้ำค่ะจากบูธนั่นเองนะคะรอบนี้เดี๋ยวเราแจกเช่นเดิมเลยนะคะสำหรับผู้ที่มาช็อปนะคะเห็นว่าเรื่องช็อปเป็นเรื่องที่จริงจังนะคะโอ้โหทางด้านนี้รู้สึกว่าสบายมากเลยนะคะ นี่เข้าชั้นแล้วค่ะแต่ละท่านนะคะ สบายมากๆตอนนี้ยังเหลืออยู่อีกประมาณ สองสาม ที่นะคะเป็นยังไงบ้างคะสบายไหมคะสบายมากเลยคุณแม่บอกว่าสบายมากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆจะมานั่งบ้างนะคะเอาล่ะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวที่แจกกันอีกดีกว่านะคะสำหรับใครค่ะตอนนี้ที่ช็อปแล้วนะคะในถุงค่ะมีในมือนะคะมีถุงอยู่ สามชิ้นขึ้นไปอ่านะคะในมือมีถุงอยู่สามใบขึ้นไปนะคะสำหรับช็อปมาแล้วมาเลยนี่ทางด้านนี้นะคะช็อปมาเยอะเลยทีเดียวเอาล่ะมีไหมใครที่ช็อปอยู่แล้วก็ มีของอยู่ในมือมาเลยค่ะพี่สุดหล่อ มาเลยค่ะมาเลยอ่านะคะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมีไหมเอ่ยชั้นนี้ ใครช็อปเยอะมาเลยค่ะแจก gift set มูลค่า เจ็ดหมื่น บาทเลยนะพี่ มาเร็วมาเร็วเออพี่บอกว่าเขินจังเลย ไม่ต้องเขินค่ะมาแล้วหนึ่งท่านผู้โชคดีอันนี้ช็อปของตัวเองหรือของแฟนคะ เอารวมรวมกันรวมรวมกันนะโอ้โหแล้วมีของหนูไหมคะ ไม่ไม่รู้เหมือนกัน ซื้อเองแล้วทำไมไม่รู้ล่ะเออนะคะอ่ะหนึ่งท่านแล้วค่ะมีใครช็อปอยู่อีกบ้างนะคะตอนนี้มีไหมใครช็อปอยู่อีกบ้างสำหรับมาเลยค่ะสาวสวยอีกหนึ่งท่านนะคะมาเลยมีไหมมีไหมค่ะรอบนี้เราแจกห้าท่านนะคะใครที่ถือถุงช็อปอยู่ในมือนะคะเดี๋ยวแจกให้เลยบอกแล้วว่าเราแจกจริงอะไรจริงด้านหลังจ่ายเงินหรือยังคะขอถุงเขามาก่อนไหม ขอถุงขอถุงมาเล่นเกมก่อนไหมคะ ด้านหลังมีเขินเลยด้านหลังมีเขินเลยทีเดียวนะคะอ่ะสาวสวยมาทางด้านนี้เลยค่ะเราแจกของสำหรับท่านใดที่ช็อปแล้วก็มีถุงช็อปอยู่ในมือเขินนะคะหลายๆท่านเขินเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแจกสองท่านนี้ก่อนละกัน นะคะเราแจกสองท่านนี้ก่อนละกันนะอ่าและอีกสามใบเดี๋ยวเราแจกกติกาอื่นเชิญเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่าอ่ายืนตรงนี้นิดนึง คุณพี่คะ ทำหน้าดีใจนิดนึงอ่าทำหน้าดีใจนะคะ เดี๋ยวยืนตรงกลางนิดนึงค่ะเหมือนถ่ายรูปถ่ายรูปเออนะคะ ไปค่ะไปค่ะคุณพี่ทำหน้าดีใจนะคะเอาล่ะหนึ่งสองสาม นี่ดีใจแล้วใช่ไหมคะดีใจแล้วโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะนะคะแล้วก็มีอีกสามชิ้นนะคะอีกสามชิ้นเดี๋ยวรอบนี้เราแจกกันง่ายๆเลยดีกว่าใครที่มีสีเหลืองนะคะสีสัญลักษณ์ของยูเนี่ยน มอลล์มาเลยค่ะอีกสามท่านนะคะเราแจกให้มีไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสีเหลือง มีไหมเอ่ยตอนนี้เรียกได้ว่าคึกคักมากเลย มีไหมมีไหมใครมีสีเหลืองอยู่มาเลยค่ะมาเลย มาเลยค่ะ แจกให้เลยบอกแล้วว่าใจดีมากมีไหมคะด้านหน้าใครมีสีเหลืองอยู่ สัญลักษณ์ของยูเนี่ยน มอลล์อ่ะมาแล้วค่ะหนึ่งท่านนะคะ มีไหมมีไหมใครมีสีเหลืองอยู่คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกด้านหน้าท่านนี้มีไหมคะ ไม่มีไม่มีตอนนี้โอ้โห ด้านหลังล่ะด้านหลังล่ะมีไหมคะมีไหมคะถ้าไม่มีเราแจกแค่นี้นะ กำลังคุ้นอยู่เลย มาเลยค่ะไม่เป็นไรเห็นถือถุงช็อปเราก็ให้แล้วแหละ ช็อปขนาดนี้มาเลยค่ะถือถุงสีเหลืองอยู่มาเลยอ่านะคะเดี๋ยวแจกให้เลย เอาล่ะหนึ่งท่านสองท่านนั้นตกลงกันเสร็จหรือยังคะ ตกได้ค่ะได้ค่ะได้ได้ค่ะ ยังมีมาถามทีมงานนะคะเหลืองเหลืองหรือเปล่าอันนี้เหลืองหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคค่ะยืนเลยค่ะ นี่เชิญตรงนี้เลยค่ะ เอาล่ะแจกไปเลยค่ะสำหรับ gift set ของเรานะคะเป็นทิป shopping bag นะคะรวมไปถึงค่ะครีมอาบน้ำนะคะจากบูธแล้วก็กระเป๋าของเรานั่นเองคุณพี่คะ รับแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันเป็นที่ระลึกนิดนึงนะคะว่าได้รับของกันไปแล้วใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆให้น้องๆข้างหลังของเราสั่นป้ายนิดนึงนะคะเดี๋ยวพอนับหนึ่งสองสามแล้วให้ทำแบบนี้นะเฮ้ โอเคไหมโอเคไหมโอเคนะโอเคนะคะเอาโอเคนะด้านหลังสั่นป้ายด้วยนะโอเคหนึ่งสองสามเฮ้ เออก็ทำจริงเนาะเอาล่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะเอาล่ะรอบนี้นะคะก็แจกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมค่ะสำหรับชั้น เอฟ สี่ นะคะเรามีกับกิจกรรมลดเอามันนะคะใครที่อยากจะไปช้อปปิ้งนะคะของดีมือสองแต่ว่านะคะเราก็อยากจะทำบุญด้วยแวะไปได้เลยนะคะบริเวณชั้น เอฟ สี่ นั่นเองรอบนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอเจอกันได้กับด้านล่างนะคะเดี๋ยวกลับมาใหม่มาแจกของกันอย่างแน่นอนค่ะบ๊ายบาย
เอาละค่ะนะคะก็ผ่านไปแล้วสำหรับชั้น เอฟ สี่ นั่นเองนะคะ ข้างบนนี่เขาก็หูแนะนำกันเยอะแยะมากมายหลากหลายร้านค้ากันเลยทีเดียวนะคะ ก็ได้ยินโปรโมชั่นแรงๆดังนั้นแล้วก็สามารถตามขึ้นไป ตำกันได้นะคะว่าร้านไหนเขามีโปรโมชั่นแรงๆขนาดไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวชั้น เอฟ สี่ นะคะ เตรียมตัวไว้สำหรับลูกค้าท่านไหนค่ะ ที่กำลังเดินช้อปปิ้งอยู่ที่ชั้น เอฟ สี่ นะ ตอนนี้เปิดโอกาสให้ช็อปไปก่อน เพราะข้างบนเนี่ยนอกจากจะมีร้านค้านะคะของทาง Union Mall แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเขาเรียกว่าโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นแรงๆนะคะ งานนี้ต้องบอกเลยใครที่รักสุนัขรักหมารักแมวเนี่ยชอบทำบุญเหลือเกินค่ะ สามารถเดินขึ้นไปช็อปที่ชั้น เอฟ สี่ ได้เหมือนกันนะคะ กับอีกหนึ่งกิจกรรมโละเอามันปันน้ำใจนั่นเอง ซึ่งรายได้ตรงนั้นเนี่ยนะคะ เราจะส่งต่อแล้วก็มอบให้กับทางมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเหล่านักช็อปค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาว หรือว่าจะเป็นน้องๆหนูๆเองก็ตามแต่ค่ะ เรียกได้ว่ามาช็อปด้วยได้บุญด้วยนะคะ สมแล้วแหละที่เป็นนักช็อปหน้าตาดีนะยูเนี่ยนมอลล์จริงๆนี่เป็นยังไงล่ะอ่ะอย่างที่บอกไปว่าทุกๆรอบกิจกรรมของเราค่ะ จะมีการแจกของรางวัลด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะ เอ๊ะ ตอนนี้นี่น่าจะมีแฟนคลับของคุณนัทศักดาธรมา standby รออยู่แล้วแหละ บางคนเดินช้อปปิ้งยังไม่รู้เลยอุ๊ยมีดารามาด้วยเหรอ มานะคะ มีนะคะ มีด้วยค่ะ มาวันนี้เลย คุณนัทศักดาธรนั่นเอง โอ้ยแค่พูดแค่นี้แล้วไหนไหนนัทไหนอยู่ไหน ยังยังยังไม่มาตอนนี้นะคะ แต่มาวันนี้นี่แหละ ยังไงก็เตรียมตัวนะคะ standby รอได้เลยค่ะ บอกแล้วนะประมาณ ห้าหกโมงเย็นเลยนะ ใบ้ก่อนเลยนะ เผื่อใครที่แบบอยากจะถ่ายรูปไปโชว์เพื่อน อยากจะถ่ายรูปอัพ ไอ จี ลงโซเชียลเฮ้ยแก ฉันมาเดินช็อปที่ยูเนี่ยนมอลล์ฉันเจอนัทตัวเป็นๆเลย ต้องมาจองที่เลยนะคะ เพราะที่สำคัญประชาสัมพันธ์บอกไว้ก่อนเลย งานนี้วันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับนะคะ ที่ติดตามคุณนัทไปทุกสถานที่ทุกคนทุกแห่ง หรือจะเป็นแฟนคลับขาจรขาประจำอะไรก็แล้วแต่เรามีเกมกิจกรรมค่ะ นี่ใบ้ก่อนเลยนะ เกมกิจกรรมที่จะให้คุณสาวๆ หรือว่าแฟนคลับของคุณนัททั้งขาประจำแล้วก็ขาจรขึ้นมาร่วมเล่นเกมกับคุณนัทด้วย สัมผัสใกล้ชิดได้เซลฟี่ด้วย เพราะฉะนั้นใครนะคะที่อยากจะเจอกับคุณนัทศักดาธรตัวจริงเสียงจริง อยากจะขึ้นมาเซลฟี่แบบแก้มติดแก้มแล้วแล้วก็วันนี้ช่วงเวลาประมาณ ห้าหก โมงเย็นอย่าไปไหนนะคะ สามารถมา standby เนี่ยรออยู่ที่ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ได้เลย และอย่าลืมตอนนี้ก็ช็อปกันไปก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่าเรื่องช็อปเราจริงจังกับยูเนียนมอลล์ค่ะ เลยจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ สิบ วันเต็มๆ งานนี้วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองแล้ว ยังไงก็สามารถช็อปกันไปได้เลย ซึ่งเราจะมีกิจกรรมในทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์โดยเสาร์หน้าค่ะ พบกันแน่นอนเลยกับอีกหนึ่งสาวสวยเสียงดีจากบ้าน เอ เอฟ คุณน้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด นั่นเอง ใครที่เป็นแฟนคลับคุณน้ำหรือว่าอยากจะมาดูหุ้ยร้องเพลงเพอขนาดไหน มินิคอนเสิร์ตของคุณน้ำ เอ เอฟ สิบเอ็ด นะคะ ในวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคมค่ะ ไม่ควรพลาดตามมาช็อปกันได้ตามมาเซลฟี่กันได้เช่นเคยเช่นเดียวกันอ่ะแต่ตอนนี้เรามีของมาแจกกันเหมือนเดิมเลยนะคะ แจกเลย หลาย ๆ ท่านคิดว่าคงมีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนอยู่แล้วใช่ไหมกติกาง่ายมากเลย ใคร กดไลค์กดแชร์เพจ Union Mall ตอนนี้เอามาโชว์แล้วมาเอาไปเลยนะคะ มาตำของรางวัลเราไปเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์เพจ Union Mall ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ ใครกดไลค์กดแชร์เพจ Union Mall ของเราค่ะ มารับของไปเลย เอามาโชว์ไปเลยนะคะ มาโชว์ให้ดูหน่อยแล้วก็รับของรางวัลไปเลยนะคะ แจกค่ะแจกค่ะ เผื่อวันนี้วันนี้วันเสาร์ไง เด็กนักเรียนก็หยุดใช่ไหมลูกหลานนี่เห็นเดินกันเต็มเลยเด็กเล็กเด็กน้อยนะคะ มาเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์เพจนะคะแล้วก็เดินมาค่ะมาเอาของรางวัลไป มานี่แล้วเพจ Union Mall นะคะ อย่าไปกดเพจไหนนะอ่ะ Union Mall จ้ะ Union Mall พิมพ์เข้าไปภาษาไทยก็ขึ้นนะคะ ไปที่ Facebook ค่ะ แล้วก็พิมพ์ Union Mall ค้นหาที่คำว่าเพจนะคะ เจออันไหนก็อันนั้นนั่นแหละมาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์แล้วไปค่ะหยิบไปเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ยังคะ มาแล้วนะคะ หนุ่มน้อยของเรา เออ รับรับเลยลูกหยิบไปเลยเลือกไปเลย ตุ๊กตุนตุ๊กตานะคะ หยิบไปค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เอาไปค่ะหยิบไปหนึ่งอันนะคะ หยิบไปเลย แค่นี้แหละกดไลค์กดแชร์เพจของเราค่ะ Union Mall นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเราจะมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้แหละ แจกกันตลอดทั้งวันเลย รอบนี้แจกอันนู่นที รอบนั้นแจกอันนั่นทีอะไรแบบนี้นะคะ ฉะนั้นค่ะ วันนี้เหล่าบรรดาสมาชิกนักช็อปท่านใดที่สนใจอยากจะได้ของที่ระลึกกับงานลดเอามันพันกว่าล้าน สามารถเดินช็อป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 ไปเลยค่ะ กี่ถุงกี่ถุงเลยก็ว่ากันไปนะคะ อย่างที่บอกไปนี่แหละเราจะมีของมาแจกต่อเนื่องต่อเนื่องเลยนะคะ ทั้งในบริเวณส่วนโซนของเวทีกลางของเรา และก็ตามชั้นต่างๆนะคะของ Union Mall อย่างที่รู้ๆกันนั่นแหละว่าจะมี the gang นะคะ ผู้บ่าวผู้สาวค่ะเลาะพาท่านไปเลาะเลาะแต่ละร้านดูว่าร้านไหนเนี่ยเขามีโปรโมชั่นแรงๆอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็มีของมาแจกด้วยนะกับ the gang นั้นเนี่ย ฉะนั้นใครที่เดินเดินไปตอนนี้สามารถไป standby อยู่ที่ชั้น สี่ ได้นะคะ เอฟ สี่ เลยนะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวเขาจะแจกกันอีกแล้ว แต่ตอนนี้นะคะต้องบอกเลยขอเบรกการประชาสัมพันธ์บนเวทีไว้ก่อนดีกว่า เพราะในชั่วโมงถัดไปเนี่ยเราจะมีการขึ้นไปดูว่าเอ๊ะชั้น สี่ เขามีร้านค้าร้านไหนจัดโปรโมชั่นอะไรกันบ้าง แล้วไหนไหนไหนงานโละเอามันปันน้ำใจอยู่ตรงไหนเนี่ยที่ว่ามีการออกมาออกบูธขายจำหน่ายสินค้ามือสองคุณภาพดี และที่สำคัญใครไปช็อปข้างบนบอกเลยว่างานนี้ได้ของด้วยได้บุญด้วยนะคะ เพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยจากการจัดงานโละเอามันปันน้ำใจค่ะ จะมอบให้กับมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยนั่นเอง ยังไงก็อย่าลืมขึ้นไปช็อปกันได้ที่ชั้น เอฟ สี่ นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพักเวทีกันก่อนดีกว่า standby รอไว้ ใครที่รอคุณนัทศักดาธรใครที่อยากจะดูซิกแพคคุณนัทกันรอไว้ อดใจไว้กันสักแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้พบปะจะเจอกับคุณนัทศักดาธรตัวจริง เสียงจริงกันได้และที่สำคัญ ใกล้ชิดฟินเวอร์กันแน่นอนเลยค่ะ กับงานนี้ลดเอามันพันกว่าร้านค่ะ
Nothing feels like home.